สวัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วเนาะ มื้อนี้มากินนะคะ หมูสามชั้นอบวุ้นเส้นค่ะ มีน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็มีเห็ดเข็มทองย่างจ้า มื้อนี้ก็มากินแบบง่ายๆนะคะ เฮ็ดเมนูแบบง่ายแซ่บๆเนาะ มาบ่เสียเวลากินกันเลยจ้า มีหมูสามชั้นจ้า จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ นี่ วุ้นเส้นจ้า ราดน้ำจิ้มลงไปฉ่ำๆจ้ะ สดชื่นค่ะ